สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพฤหัสที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะครับวันนี้ จะเป็นวันแรมแปดค่ำเดือน สิบสอง ปีมะเสงนะครับวันนี้วันพระนะครับ ก็นะอยากให้ทุกคน วันนี้มีสตินะครับอยู่กับลมหายใจนะทำใจให้บริสุทธิ์นะครับนั่นคือการปฏิบัติธรรมอีกอย่างหนึ่งนะครับ สีนำโชคดึงดูดการเงินในวันนี้นะ อ่าก็จะเป็นสีชมพูส่วนสีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักนะครับจะเป็นสีแดง สีที่เสริมดวงอุปถัมภ์ดวงวันนี้จะเป็นสีฟ้าและสีเขียวส่วนสีที่ห้ามใช้จะเป็น สีม่วงนะครับผมนะเลขนำโชควันนี้ได้แก่เลขห้าเลขเก้าเลขหนึ่ง เลข แปดเลขสามและเลขหกนะครับผมอ่ะสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด ใครชมจนจบนะครับและกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใคร ที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่า ขอเคลียร์พลังงานนะครับมาครับ วันนี้ นะครับดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงที่ห้าเก้าเก้า นะครับใครสนใจสามารถโอนเงินจองคิวไว้ทาง inbox ของ TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆมาได้เลยนะครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับผม วันนี้ได้ไพ่อืม ราชินีไม้เท้ากิจการงานของคุณวันนี้จะได้รับความเมตตานะครับจากผู้ใหญ่อาจจะมีการปรับตำแหน่งหรือได้งานใหม่ๆเข้ามาการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับการเงินถือว่า ได้จากความสามารถของตัวคุณเองนะครับสุขภาพนะวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้น ความรักคนโสดคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับทำงานเก่งจึงมีคนมาชอบเยอะคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนั้นจะคลี่คลายนะถ้าคุณ ได้พูดคุยกันจริงๆวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางถวายเนตรนะครับสวดมนต์กันเยอะๆนะครับนะ แล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดหิ้งพระกันด้วยเพื่อดึงดูดโชคลาภให้เข้ามาท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ อ่าอัศวินดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับ จะทำอะไรงานจะดีต้องรีบต้องลุยนะครับนะอยู่นิ่งๆมักจะไม่ค่อยได้ผลการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ การเงินจะได้จากการเดินทางหรือการออกไปทำงานนอกพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือพ่อค้าแม่ขายก็จะได้เงินเยอะ สุขภาพนะครับวันนี้นะให้มันบำรุงร่างกายพักผ่อนบ้างนะครับความรักคนโสดนะฮะ วันนี้จะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณเยอะเลยทีเดียวนะครับนะ เพราะฉะนั้นรักใครชอบใครก็ต้องเปิดใจคุยกันคนที่มีคู่วันนี้ความรักนั้น นะครับถือว่าต้องปรับใจนะครับนะแล้วก็คุยกันได้เหตุผลความรักก็จะดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะครับขอโชคลาภจากแม่ย่านางรถก็จะดีท่านที่เกิดในวัน อังคารครับผมวันนี้ได้ไพ่ อือหือ The Chariot นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับ เป็นงานที่ต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆค่อยๆจับงานใหม่เข้ามานะครับนะไม่ต้องลังเลลุยได้เลยการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ มักจะได้จากสิ่งที่คุณทำหรือความสามารถของตัวคุณเอง สุขภาพนะครับวันนี้ให้มันดูแลร่างกายแข็งแรงนะครับผมความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณยังลังเลยังไม่กล้าตัดสินใจนะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักนะให้ระวังความขัดแย้งหรือการไม่ยอมกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภ ให้ไหว้พระปางสายญาตินะครับแล้วก็ วันนี้ให้ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์พระสงฆ์อาพาธก็จะดีมากๆเลยนะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ วันนี้ได้ไพ่ The Empress นะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นมักจะได้โชคลาภหรือสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับการเงินก็เช่นกัน วันนี้การเงินมักจะได้รับสิ่งดีๆนะครับหรือได้เงินทองเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ นะสุขภาพนะฮะวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นนะครับผมความรักคนโสดวันนี้จะมีคนเข้ามาชอบคุณอยู่แล้วนะความรักดีคนที่มีคู่จงหันกลับมาใส่ใจดูแลเอาใจใส่คนที่ ในครอบครัวของคุณก็จะดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง อุ้มบาทพุธกลางวันพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับจะได้เสริมดวงเสริมโชคลาภกันได้ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ วันนี้ได้ไพ่ สี่ถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับวันนี้นะเป็นงานที่ต้องเลือกบางทีนะครับอย่าไปหวังน้ำบ่อหน้านะงานดีอยู่แล้วนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับนะงานการเงินนั้นถือว่ายังโชคดีนะครับอย่าเพิ่งไปลงทุนทำอะไรเพราะมันจะไม่ได้ฝัง มันจะไม่ได้โชคลาภนะครับสุขภาพนะฮะวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดนะครับมีคนมาแอบรักแอบชอบคุณคนที่มีคู่วันนี้ความรักจงหันกลับมาดูแลคนในครอบครัวคุณบ้างก็จะดีนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสมาธินะครับและหมั่นสวดมนต์เยอะๆนะครับก็จะดีเองนะฮะ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่สิบไม้เท้านะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นต้องแบกภาระแบกปัญหาอะไรไว้เยอะเลยนะครับการเงินก็เช่นกันช่วงนี้การเงินต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับสุขภาพนะให้มันดูแลร่างกายการพักผ่อนน้อยความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้ความรักต้อง หมั่นดูแลเอาใจใส่คนที่คุณรักนะครับ คนที่มีคู่นะครับช่วงนี้นะหันกลับมาดูแลครอบครัวกันบ้างก็จะดีนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภ ให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับและหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆเพื่อเป็นการขอโชคลาภนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ วันนี้ได้ไพ่อืม อัศวินไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นนะครับ วันนี้ ได้งานมาต้องลุยงานใหม่นะครับนะคนที่ตกงานก็กำลังจะได้งานการเงินก็เช่นกันนะครับนะวันนี้มักจะได้จากความสามารถของตัวคุณเองสุขภาพนะครับ วันนี้แข็งแรง คนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ
ความรักคนโสดในวันนี้นะครับ นะต้อง รักใครชอบใครต้องบอกเขานะครับ คนที่มีคู่ช่วงนี้หันกลับมาดูแล ความรู้สึกของคนในครอบครัวบ้างก็จะดีนะครับผม
วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับสวดมนต์ไหว้พระกันเยอะๆนะครับ เพื่อเสริมชะตาเสริมดวงให้ดีขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมวันนี้ลากันไปแล้วโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ